สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมปีเตอร์เองครับ พวกคุณคงยังไม่รู้จักผมหรอกครับว่าผมเป็นใคร เพราะว่าเนี่ยเป็นคลิปแรกของผมแล้วนะ โอ้ย เห็นบ่นอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปนะครับ ทำรู้จักกันก่อนดีกว่า ผมเนี่ยชื่อพีทนะครับ จริงๆแล้วนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเรียกว่าปีเตอร์โอเคนะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิด แล้วผมก็ว่างซะเหลือเกิน ว่างมาก ก็เลยมาหาอะไรทำก็นี่แหละครับ อาการของเด็กจบใหม่ที่ยังไม่ได้งาน ไม่ว่าจะด้วยโควิดหรืออะไร มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ อ้างไม่ได้อยู่แล้วล่ะ บางคนก็ได้งาน แต่ผมก็ยังไม่ได้ มันก็เลยว่างว่างเหลือเกินครับ ชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ขาขึ้นขาลงนะครับ <laughs> หัวเราะเนี่ย น้ำตาซึมอยู่เนี่ย เฮ้ย ผมมีอะไรทำตลอดเลยนะ ชีวิตปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรียน เล่น เล่นเกม เล่นกีฬา หรืออะไรก็ตามที่ผมรู้สึก enjoy กับมัน แต่พอช่วงเนี้ย อาจจะเพราะโควิดด้วยมั้ง ผมก็เลยออกไปทำสิ่งที่ชอบไม่ได้ แต่นั่งขกอยู่ในห้องเล่นเกมไปวันๆ กินนอน ตื่น แล้วก็วนลูป ซ้ำซ้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เฉพาะไอ้ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โคตรจะน่าเบื่อเลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนหลักของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็คือแนวทางการทำช่องนะครับ แนวคิดตอนแรกของผมนะครับ ผมอยากให้ channel เนี้ยเป็นในรูปแบบของ channel เล่นเกมซะส่วนมากนะครับ จะเป็นเกมในช่วงนั้นที่เขากำลังฮิตกัน ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คงจะเป็น New World หรือเปล่าครับ แต่ New World นี่ทำคอนเทนต์ยากนะครับ หรืออาจจะเป็น Genshin Impact Genshin เนี่ยติดอยู่อย่างเดียวเลยครับ คือผมค่อนข้างจะเซ็งมันช่วงนี้เกลียเหลือเกิน <laughs> ส่วนเกม L เนี่ยผมคิดว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนสนุก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมค่อนข้างที่จะรู้สึกหมดไฟแล้ว เพราะแม่งเล่นมานานแล้ว เกือบ10ปีแล้ว น่าจะ 7-8 ปีแล้ว ตั้งแต่ผมม.2 อ่ะ ตอนนี้เรียนจบแล้ว
พี่ครับพี่ครับเล่นมา7-8 ปีแล้วพี่อยู่แรงอะไรครับ
เฮ้ย โกครับ ส่วนพวกเกมแนว Single Player นะครับ เกมเนื้อเรื่องฮะ ผมคิดว่าน่าจะมีบ้างครับใน channel ผม แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคอยู่บ้างครับ ในเรื่องการทำเกมเนื้อเรื่องเนี่ย เพราะว่าภาษาผมเนี่ยก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่าคลังคำศัพท์ในหัวผมเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือคอมพิวเตอร์ผมเนี่ย ถ้าเกิดเล่นไปแล้วอัดไปด้วย น่าจะแหลกพอสมควรนะครับ ก็ถ้าทำจริงๆนะครับก็คงทำเป็น EP EP ไปนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยกินสเปคมาก คอมผมพอไหวนะครับ แต่คงไม่บ่อยนะครับ เพราะว่าผมว่าคนทำเยอะแล้วนะแนวนี้เนี่ย อีกแนวหนึ่งนะครับที่ผมจะทำเนี่ยก็คงเป็นคลิปแนวบ่นไปเรื่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวเกมที่ผมเล่น ประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ผมผ่านมา หรืออาจจะเป็นหนังสักเรื่องนึงที่ผมดูมา แล้วก็บ่นถึงความเทพของมันว่ามันดียังไง แล้วก็มี reaction ตามเชียร์ฟุตบอลด้วยครับ แบบเมื่อคืนดูมารู้สึกยังไงอะไร
เออพี่ครับพี่ครับแล้วพี่เชียร์ทีมอะไรครับ
อ๋อ อาร์เซนอลครับ <laughs> ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ กับช่องนี้นะครับ ช่อง SomeOrn นะครับ ช่วย Subscribe Like Share นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
เออพี่ครับพี่ครับแล้วช่องอ่ะจะลงคลิปใหม่แค่ไหนครับ
อ๋อ เรื่องนั้นก็ จะสัญญาว่าอาทิตย์ละครั้งแล้วกันนะ